สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกก วันนี้ยายบนกับพ่อใหญ่บ่ได้ไปทางไหนเลยขลุกอยู่กับบ้านนะคะทำงานอยู่ในบ้านในสวนพี่น้องพ่อใหญ่กับตัดไม้เบิ่ง ตัดไม้ ตัดไม้แล้วก็พาแล้วก็เอามาใส่อันนี้ไว้พี่น้อง ใส่อันนี้ไว้ ใส่ในพาเลทในอันนี้ไว้ยัดหม้อกอกแม่แกกไว้เต็ม นั่งว่างบ่ได้เลยเด้พี่น้อง อันนี้คือสวนหลังบ้านได้นี่พี่น้องหลังบ้านนี่คือหกหลายหกไม้หกไหล บัดนี้นี่เพิ่นใหญ่อันเพิ่นใหญ่ที่เลออัน ออกจากตรงนี้อันนี้กำลังตัดอยู่นี่ อันนี้กำลังตัด เอาแมคโครมายกอันนั้นออก <laughs> เอาแมคโครมายก ที่เลออัน ไปไว้พูนพี่น้อง แกจะคอยขยับขยายออกให้มันกว้างให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ค่อน ของที่บ่ได้ใส่นะพี่น้อง ค่อนของที่บ่ได้ใส่ออกไปเทละอย่างเทละอย่างออกไป นี่นะก็เอามาใหม่ได้นี่นี่ เอาไอ้ออกจากตรงนี้แม่แต่กี้มันเป็นอันมันเป็นไอ้นั่นอยู่นี่มันบ่ เนี่ยเราสิเอาใส่พาเลทแล้วก็เอาข้างไว้ยังเสพี่น้องที่บนนี่ อยู่ข้างบนไหนแย่บนเฮ็ดนี่กับรถ ที่เลอ ย้ายออกไปแล้วย้ายออกไปเทละอย่างละแนวละพี่น้องค่อยๆขยับขยายออกไป อันนี้แล้วก็เสียออกไปบนนี้มันก็สิกว้างขึ้น บริเวณตรงนี้ก็สิกว้างขึ้นมองยี่บนมาได้หญ้าไว้นี่ ปีหน้าปีไหนก็ พอได้ปลูกผักปลูกหยัง ให้ยายบนมาจะได้ปลูกผักปลูกหยังหาที่ได้มา เร็วหรือจังไหน อนาคตข้างหน้า เพื่อจังใดจังหนึ่งก็ หาอยากปลูกผักปลูกอีหยังอันนี้แล้วก็สิได้ขยายออกไหมนี่ กินเห่ามันนี่พี่น้อง เราก็เห็ดของเราอยู่จั่งสิแหละพี่น้อง พยายามเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดคักคักเด้ยามมาเฮ็ดก็สวนเฮาไปหันไปนี่ คอยมั่งออกไปเทละอย่างสองอย่าง อันที่หกหกนี่มันมีตั้งแต่ บล็อกฟืนกับเครื่องมือเล่าพี่น้องเป็นไดเป็น เครื่องตัด ไม้ มันสิใส่เป็นไดมอเตอร์ใหญ่จังเสียคือเฮาไปยกไปหยังบ่ไหวดอกพี่น้อง คือเฮาไปยกไปหยังบ่ไหวดอก โอ้ยแสดงว่าบ่ทันเห็น ฮังต่อได้นี่ มี ยายบนมันบินผ่านหน้ายายบนไปปั๊บบันนึงพี่น้อง นั่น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 เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่นฮังต่อโอ้ยมันย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพ่อใหญ่เราสิเห็นบ่นอนี่เนาะ นั่นไหมพี่น้องเห็นบ่นั่นฮังต่อนั่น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  ถ้ายายบนสิถ่ายยังไดจังสิเห็นมาต้องถ่ายยามมื้อเช้าฮังบักใหญ่หนึ่งว้ายดาลิง แสดงว่าพ่อใหญ่กับท่านเห็นได้ในฮังต่อโตบักฮังต่อ พี่น้อง นี่แล้วมาอยู่แล้วมันบ่ ฝนบ่สาดฝนบ่หยังมันเด้บ่นี่ก็เป็นบ่อนเก็บไม้เก็บหยังแล้ว เก็บบอกเก็บลังเก็บอีหยังพุ่นน่ะหกแห้งเนี่ยบ่เนี่ย แต่ก็กันไว้เป็นสัดเป็นส่วนด้านทั้งพุ่นก็คือเป็นหน้าบ้านแล้วตัดหญ้าแล้วไปแล้วพี่น้อง ด้านทั้งนั้นเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วเนาะที่เรากว้างเด้หลายไร่เด้พี่น้อง มันหลายไร่เด้มันก็กว้างแล้วก็ย้ายไปบ่อนใด สะดวกกับการเฮ็ดงานแล้วก็ คันสิเอาไว้ที่กันติดกันก็เฮ็ดงานบ่ได้บาดนี้ สิเอาไม้เข้าไม้ออก มันก็เอาเขาบ่ได้เอารถเอาหยังเข้ามาบ่ได้แล้วก็ต้องย้ายเป็นสัดเป็นส่วนมีมี มีมี ย้ายเป็นสัดเป็นส่วนที่เราสิเข้าได้เลยแล้วพี่น้อง คันเอาไว้ติดกันก็เข้ามาบ่ได้ซั่นแหล้ว พุ่นน่ะที่เหลือคันหนึ่งอ่ะ ติดวาง บ่นี่เยบนตัดกับเล่าแล้วเป็นทางยางเข้าไปนี่ เราก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกกันละก็ล็อก ก็ล็อกล็อกล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งมันรถมันก็แล่นเข้ามาได้หั่นนะพี่น้อง คันสิเอาวางติดกันเลยอย่างสิมันก็เข้ามาบ่ได้ รถมันก็เข้ามาบ่ได้มันก็เลยย้ายไปแบบนี้ นี่อย่างสิก็เป็นบล็อกฟืนเด้นี่มีแต่ฟืนเด้ข้างในนี่พี่น้อง แล้วก็เอา หลังคาปกไว้ เอาหลังคาปกไว้บ่ให้ มันเปียกฝน เวลาหน้าหนาวก็เอาออกไป แล้วก็เข็นลงบนนี่เลยใส่บนแล้วเข็นลงไปบนไดไปติ เวลาเราเสียนั่นอันนี้ก็เป็นเครื่องตัดนี่พี่น้องเครื่องใหญ่เลยดิเครื่องตัด มันมีประตูลงสองบอน มีมี มีมี ประตูแต่ละห้องยายบนยังบ่เคยเข้ามาเลยได้พี่น้อง นี่มันก็จะเป็นประตูลงไปนี่ห้องหนึ่ง ประตูลงไปหันมันก็จะเป็นประตูลัดเข้าไปในห้องใหญ่ห้องซักผ้าเข้าไปทางนั้น เบิ่งเปียงหุ่นเจ้าว่าแม่นนี่หยังแล้วแน่ ห้องใต้ดินนี่ตั้งแต่ห้องใต้ดินนี่ 7-8 ห้องอะเอาคิดว่า อันนี้ กล่องก็บ่โฟกัสให้เนาะ นี่มันสิมีลงไปหู้นี่ปะนี่พี่น้อง อันนี้ก็ประตูวันหนึ่งอีกลงไปนี่นี่ มีแต่เครื่องมือมีแต่นั่นเข้าไปแล้วก็ไป ไอ้อิหยังก่อ เอาฟืนลงไปใส่ฮีเตอร์ เข้าไปนี่นี่ ยายบนบ่ไปเด้ยายบนบ่ลงไปเด้พี่น้องยายบนย่าน มีไฟอยู่ก็เปิดไฟเปิดหยังเป็นบันไดลงไป เป็นบันไดลงไปห้องใต้ดิน ลองคนว่าพาไปเบิ่งห้องใต้ดินเนี่ยยายจะด้วย บ่ไปแล้ว ว่าคันพ่อใหญ่บ่อยู่ บ่เข้ามาแล้วก็เลยว่า มันก็สิมีห้อง กว้างเลยพี่น้อง นี่ เราสิเอามาใส่บัดนี้ฟืน เอาฟืนมาใส่ ฟืนมาใส่เวลาหนาหนาว เราจะมีปรับความร้อนความหยัง ฟืนใส่ในนี่ล่ะ เอาลงมานี่ นี่เขาไปนี่ เขาไปนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง พี่น้องไปอีกห้องหนึ่งลง เลี้ยวเข้าไปทางพูนเป็นห้องซักผ้าโอ้ยยายบุญบ่เข้ามาดอกผู้เดียว ยายบุญย่าน มิมี มิมีมิมีกะแลนน้ำดีดี มิมีมิมีมิมี อยากหยอกเฮาตัว รถอันจอดตั้งข้างให้พุ่นเป็นเศษเหล็กแล้วพี่น้องใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้ใส่ได้คันนี้กับคันนี้ วะ อะไร โอ้ยขา นี่ละแมงอันนี้ละมันไปกินผักแก้บุญน่ะ อืดเดี๋ยวมันโตอ้วนเลย ขามันไหม ขนใหม่ออกมันอยู่ใต้กองไม้พี่น้องยามมันขึ้นมันก็ออกไปหากิน เขาบอกให้เอาเบียร์ใส่ ถ้วยใส่หยังมาใส่แก้วมาไว้ให้มันกินมาสั่น มันตายเบิดแล้ว นี่เราสิได้ย้ายออกตัด อันนี้สิเพิ่นตัดเบิดได้นี่พี่น้องนี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เฮ็ดประโยชน์ได้เด้ ตัดแล้วก็เอาไปเฮ็ดฟืน บางเทื่อแล้วก็มาตะบอนนั่น เอามาตะบอนที่เรา เอาของไปทิ้งให้เขานั่นแหละ มันหลายของบางเทื่อของดีๆอยู่นะพี่น้อง ของดีๆอยู่นะเขาให้เราไปทิ้งน่ะ ของที่พวกก่อสร้างพวกเขาไม่เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเสีย เขาเฮ็ด เขาซื้อมาแล้วมันเหลือมันหยังสิมันเศษ จังสันจังสี่นะเขาเก็บใส่พ็อกเก็ตทิม แล้วก็เอามาเก็บแล้วก็เอารถแลนเอารถไอ้ พ็อกเก็ตรถขยานรถเขียว เอามาบ้านแล้วก็มาเก็บลงไว้ ความขยันของนาง <laughs> เฮ็ดงานแล้วโอ้ยเอาแต่ตายเป็น เงียบเงียบจังสิล่ะพี่น้อง เขาเอิ่นขึ้นไปกินข้าวก็จังขึ้นไปกิน บ่ทันได้ใดน้ำเด้นี่ ผู้นี้เอ้ยน้ำบ่ทันได้ใด ไอ้บนก็จัดการกับอันนี้แหละมื้อนี้ ช้ำต้นไม้ย้ายต้นไม้ย้ายดอกไม้ย้ายผัก แต้มพงแต้มผัก ติดเบิดแหละ พี่น้องแต่งศูนย์ตั้งแต่แม่งดินมาแหละมันไตเข้ามา กระถางทางนี่จนว่าได้ยกขึ้นมาไว้เทิงๆจนได้ยกขึ้นมาไว้เทิงๆบัดนี้กระถางนี่นะงามแล้วนั่น บ่งมาพ่อ มือนี่กระขาอีกสองโต นี่ขี่ดำๆนี่พี่น้องขี่บ่งนี่ดำๆนี่ ขาอีกสองโตมือนี่ หันเอาขาบ่ตายมันก็กินอยุ่จั่งสิล่ะกินบ่เบิด กินจนอันนี้เบิดพุ่นเด้ ส่วนยายบนสิไปก็สิใหญ่เติบอยู่ดอกก็สิเก็บไว้ในนี่ล่ะ คือฮอดบ่นี่ยายเจิมเอ้ยข่อยเอาอันสะระแหน่เจ้ามาแปะไว้นี่แตกยอดแตกหยังรั่วรั่วขึ้นสามยอดก็ได้ติดเบิดทั้งสามยอด กำลังแตกนอแตกแหนงแซวเลย นี่ก็ดอกไม้โผลงก็เกิดค่ะเกิดแน่ นี่ย้ายกระถางออกมานี่ก็ย้ายออกมาแล้วนี่ย้ายออกแล้วนี่ นี่ก็เป็นงานยายบนก็จอกกะแจกบาทนี่ งานพ่อใหญ่กับ พูดแล้ว ขับรถขับลาเข็นไม้เข็นไหลตัดไม้ตัดไหลตัดฟืนเล่าแล้ว ปุ่นเจ๊บนจีให้แล้วเก็บสิพากันเก็บของห้องพุ่นห้องนี้ออก นี่พี่น้องมาให้ทายมาออดห้องนี้เที่ยเบิ่งแล้วเก็บลังเขามาไว้ห้องนี้ก็ใหญ่เติบเนี่ยนะห้องเนี่ย กินห้าวห้องเนี่ย สิได้ย้ายของออกแล้วก็สิเอาดอกไม้มาไว้หน้าหนาวสิเอาดอกไม้เขามาไว้นี่ ผักแนวใดที่มันเขาก็เอามาไว้นี่เบิ่งโหระพา นี่ยายบุญซื้อมาแต่ร้าน คนจีนนี่เอามาช้ำไว้นี่จะเบิ่งได้ติดเบิดผักอีตูคือกันพี่น้องผักอีตูนี่บ่ต้อง เอาเม็ดมันมากะยากดอกเฮาซื้อเอาต้นผักอีตูมากินน่ะ เฮาอัน เด็ดเอาใบมันแล้วเนี่ยเอากลางมันมาเสียบไปติดเบิด ไว้สิเศร้าง่ายบ่เนาะบ้านนี้เนาะเฮ้ยบนขึ้นบ้านก็หนาว ค่ำมาแล้วหนาวแล้วหมากอันนี้เริ่มไว้แล้วพี่น้องมาหันเก็บได้ประมาณจะครึ่งกิโลนี่แหละ จากมือละ2 โล 3 โลก็เบิดแล้วมือ กำลังเก็บอีกสองรอบก็เบิดดอก หมากอันนี้ก็ได้เก็บซุมื้อซุมื้อเด้อ มันถั่วลันเต่านี่ ถั่วลันเตา มันฝรั่งมันฝรั่งพ่อใหญ่อันนี้ดอกสีม่วงนี่ก็หน่วยม่วงอันหัวม่วงได้นี่พี่น้อง หัวม่วง นี่ดอกขาวนี่ก็หัวขาวนี่เดยายบนมาลักงัดเอาสองเงานี่เมื่อวาน ถั่วลันเต่ามื้ออื่นก็มาเจ็บอีกได้นี่ถั่วลันเต่าก็ได้ ถั่วลันเต่าปนกันกับอันนี้อยู่นี่คนยายบนปลูกไม้สองอัน ปลูกไม้กระถางนี่สิได้กินพุ่นละอีกเดือนสองเดือนเราเลาะยายบนสิเมื่อพุ่นละ เอาไม้มาเสียบให้แล้วนี่ ปักแตงก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง <laughs> แตงเป็นหน่วยแล้ว สิยังให้บน ถากมากัดมัน อันนี้กำลังงามนี่แตกขึ้น สิได้หาอันนั้นมาใส่อยู่มันบักแตงอันนี้มันบ่แม่นเป็นพุ่มหรอกมั้ง มันบ่เป็นคางหรอกมั้งนี่บนว่ามันเป็นพุ่มว่ะ นี่ก็เริ่มเป็นหัวเลยเด้จะเป็นพันหัวหน่อยนี่ มันฝรั่ง อันนี้กับผักชีจีนแตกเกิดงามคักพี่น้องตะวางสีรอดอันนั้นบ่สีรอดแมงบ่ สีรอดแมงอันเพียบ่ คน สิเขาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละนี่แหละอาทิตย์ที่สอง งาม เต็มเลย บัดนี้อันนี้ก็2 อาทิตย์นี่ พี่น้อง2 อาทิตย์นี่ยางงามเลย ติดเบิดแล้ว สลัดเยบุญ ติดเบิดแล้ว บัดนี้อันนี้ตีนี่กุ้มใจนะมันนี่ตีนี่พี่น้องนี่ เอาเปลือกไข่มาโรยไว้แล้วก็ เอาน้ำยาล้างจานน่ะผสมน้ำมาฉีดนี่ส่งเป็นส่งสีฝืนๆขึ้นมาแน่นี่พี่น้อง เป็นส่งสีฝืนๆขึ้นมาแน่แต่ว่ายายเจิมว่า พวกไอ้ ผักกวางตุ้งผักคะน้าน่ะมันบ่ถือกัน กับอากาศทางนี้ดอกว่าซั่นมันรักษายากแมงเพี้ยมันเจาะแม่นความเล่าละสมเพราะแม่นเล่าบ่ปลูกบ่ได้ มันสิปลูกได้ผักซีจีนผักซีลาว แล้วก็ผักสลัดพะนะ สิแม่นอยู่เพราะว่า เกิดมาสางหลางบัดนี้เพี้ยโตเพี้ยโตเป็นแมงบินบินน่ะแมงบินบินน่ะพี่น้องกินน่ะ บัดนี้อันสลัดนี่บ่กินแต่ว่าขั้นแมงลิ้นหมามาพอก็เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย นั่นล่ะ มื้อนี้ยายบนหดเรียบร้อยแล้วเด้มื้อนี้ หดต้นไม้ต้นไรให้พ่อใหญ่แล้วก็ขับรถแล้วก็ตัดไม้ทั้งนั้น ยายบนก็ปลูกผักหดผักทั้งนี้หดต้นหมอกต้นไม้ทั้งนี้ หมากอันนี้แล้วก็ใหญ่เบิ่งแล้วเอานี่มามัดไว้มันสิพางาหักหักไปแล้วงาหนึงแล้วนี่ หักไปแล้วงาหนึงมึงน้อยกำลังตรงขึ้นตรงขึ้นเหมือนงานี่น้อยนึงวะนี่ กระดกของเราอยู่ พี่น้อง แต่ต้นอันนี้บ่เป็นหน่วยปะ บ่เป็นหน่วยต้นนี่ แอปเปิลนี่ก็หัก แอปเปิลก็หัก งาหนึ่งแมวมาขึ้น แมวมาขึ้นวันนี้แอปเปิลหักบัดนี้ดอกอันนี้ก็งามงามพี่น้อง ดกดกเลยเบิ่งแอปเปิล นี่บนมาหน่วยทบปูมือนี่แหละ นี่หน่วยใหญ่ละสร้างหลังอยู่ คุณพี่น้องเป็นก้อนเป็นงวนอยู่คุณ ก้อนเป็นงวนอยู่ วันนี้มักลูกพัมบ่ อันนี้ลูกพัมลูกพุ้น <laughs> ให้บนบ่จักเอิ้น อันนี้ลูกพุ้นบ่ อันนี้ก็หน่วยเหลี่ยมหน่วยตรงแล้วพี่น้องนี่ หน่วยเหลี่ยมหน่วยตรงแล้วตรงมงเต็งเมงแล้ว กำลังหน่วยใหญ่แล้ว ปีหน้าคาดว่าสิดกก็นี่อยู่คันต้นมันแก่มันก็สิดกขึ้นดกขึ้นแล้วว่ะ อันนี้มันผึ่งตาต้นมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แล้วเราก็ปลูกได้บ่ทันโดน เฮ้ยอยู่ไปเฮ็ดไปเนาะเราก็ได้พี่น้อง พาชมพาหยังพา คันบ่มียายบนมาอยู่กะมันก็เงียบมันก็บ่มีผู้เฮ็ดซอยเรา ดอกไม้ดอกไรก็ขยายซื้อมาก็มาเพาะต่อ ขยายพันธุ์ต่อนี่ติดแล้วสิได้เอา ไอ้นั่นใส่ อันปุ๋ยเลี้ยงดอกมาใส่ให้มัน ติดแล้ว เนี่ยพี่น้องเนี่ยงาบักอันเนี้ยหักเนี่ย แมวมาขึ้นแมวไปขึ้นมัน <laughs> แมวไปขึ้นมัน บัดนี้ยายบนสิเก็บเอาแตะหน่วยมันสิเอาไปตำพี่น้อง ไปตำ บักแอปเปิ้ล เนี่ย มิมี่นี่แหละมิมี่นี่แหละไปขึ้นอ่ะใช่ไหมมิมี่ไปปีนต้นนี้นี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อยายบนเก็บเอาหมากอันนี้ขึ้นบ้านก็คำแหละ